वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ 1-10 เมษายน ปี 2565 เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไรที่เราจะไขว่คว้าในสิ่งนั้น จงศรัทธาจงเชื่อมั่น มีสติในการจัดการในทุกสิ่ง ในยุคข้าวยากหมากแพง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องพบเจอ ฟันฝ่าอดทนต่อสู้ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ เราจะสู้และผ่านไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่จะมีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ชีพจรลงเท้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่ได้ดังใจ สิ่งที่คิดมันอาจจะไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ หากบางครั้งสิ่งที่เราไขว่คว้าที่จะได้มันมา มันอาจจะได้แต่อาจจะไม่ได้ตามเป้า แต่อย่าลืมหากเรามีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น แต่ในช่วงระยะเวลานี้คนวันอาทิตย์ไม่ค่อยได้ดั่งใจค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้พึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองค่ะ กิจการการงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตายต่างๆ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ และอาจช่วงนี้ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจเป็นกังวลใจ ระมัดระวังการมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่ แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น แม้เกณฑ์การงานอาจจะบางครั้งไม่ได้ดังใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป อาจจะได้มาแล้วก็จ่ายไป แต่อาจจะไม่ได้ติดขัดนะคะ เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้าค่ะ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเคลียร์ปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆ แล้วคุณจะผ่านพ้นจะคลี่คลายค่ะ สรุปสำหรับคนวันอาทิตย์ ประจำวันที่1ถึง10 เมษายน ปี 2565 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หากใครที่มีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า รักเก่า return มารักใหม่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้มีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป จะมีโชคแต่อาจจะเป็นทุกขลาภนะคะ อาจจะได้มาแล้วก็อาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ขอให้ระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของการงานแม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา มีคำพูดกับผู้ใหญ่ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลาย ผ่านพ้นไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะเป็นงานด้านต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง ความรัก ครอบครัว ความสุข ความสมบูรณ์ สิ่งบางครั้งบางทีมันเป็นลึกๆอยู่ในหัวใจ บางทีปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอ เราก็มีความคาดหวังในบางอย่างให้มันผ่านพ้นไป จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระวังด้วยนะคะ บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ เป็นเน้นไปในค่อนข้างดีค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลที่จะได้มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร อาจจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจค่ะ อาจจะเป็นเขาทำให้เราเป็นห่วงเป็นกังวลก็เป็นไปได้ค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินที่จะได้เข้ามาค่ะ เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ค่อนข้างสุมรุมเร้า งานนี้เสร็จมีงานใหม่ ช่วงนี้เคลียร์จัดการให้เรียบร้อย แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ การงานอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จค่ะ อุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อุปสรรคปัญหาที่มีอยู่จะแก้ไขผ่านพ้นไปได้ การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่พอใช้ลูกหนี้ไม่ได้ดังใจให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ช่วงนี้ต้องพึ่งพาตัวเอง ตั้งสติมีความพยายาม แล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนา แม้จะช้าแต่คุณก็จะได้เข้ามาค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้กล่าวคราวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้วันที่1ถึง10 เมษายน ปี 2565 เกณฑ์ของความรัก เกณฑ์ความรักนั้น คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์นั้นมีอยู่ แต่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างกับลูกกับบุตรกับบริวาร ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังเกณฑ์การใช้จ่าย แม้อาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า เป็นไปได้ที่คุณอาจจะไปซื้อรถแต่การเงินก็ขอให้คิดดีๆ คิดหน้าคิดหลังคิดบวก คิดลบ คิดทุกอย่างให้รอบคอบแล้วเมื่อตัดสินใจจงสู้ก้าวเดินต่อไปค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ แม้จะผ่านพ้นจะคลี่คลายแม้จะประสบความสำเร็จ แต่ก็จะอาจจะมีอุปสรรคบ้างค่ะ การเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ สุขภาพเพียงแค่เจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอาจจะเป็นเกี่ยวในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานส่วนรวมก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น แม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหา คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ดวงการพบปะผู้คนมีช่วงโดดเด่น เป็นที่จับตามองของคนรอบข้าง หรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับวงการมายา เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คน การเสนอราคาสินค้าหรือการออนไลน์ ทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จเป็นที่โดดเด่นค่ะ แต่ก็ยังคงมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ชีวิตคนเราเนาะบางทีสุขมันก็ปนกับทุกข์เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติพยายาม พยายามปรับตัวเองให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ปรับความคิดปรับทัศนคติ ปรับใจของตัวเองให้ผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การเดินทางไกลต่างประเทศค่อนข้างดีค่ะ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนทางไกล งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ การเงิน แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่คุณการลงทุนจะประสบความสำเร็จค่ะ บริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจไปให้ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้ข่าวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความรักข้างใหม่ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจออะไรกับสิ่งใหม่ๆค่ะ แต่ความรักคนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า สับสนในเรื่องของความรักค่ะ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน หรือซ้ายหรือขวา จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งโอกาสที่เข้ามาไม่ได้มีหลายครั้ง แต่ถ้าโอกาสเข้ามาคุณก็ต้องมีสติในการตัดสินใจ แต่มหาเดวีคิดอยู่เสมอ บางครั้ง เหมือนเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่บางทีบ่วงชะตากรรมดวงมันก็เกี่ยว เพราะฉะนั้นบางครั้งในการดูศาสตร์ของการดูดวงมันก็เรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะ มหาเววีคิดเสมอว่ารู้ไว้จัดการปรับเปลี่ยนดีเราก็ทำให้ดียิ่งขึ้น หากไม่ดีเราก็พยายามหาทางแก้ไขค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่1ถึง10 เมษายน เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แต่หากใครที่มีคู่อาจจะมีเรื่องทุกข์กับมือที่3หน่อยนะคะ มีสติในการตัดสินใจ บางทีหากเราได้เลือกแล้ว เมื่อเราเข้าไปสู่วังวนมันจะเกิดความทุกข์ การสิ่งที่เรามีความลับมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในภายหลังค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้จะเหนื่อยแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกับบริวาร แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ไม่ได้ติดขัดค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นเพียงแค่เหนื่อยอ่อนค่ะ ข่าวดีการเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพระวังการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นค่ะ จะมีโชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ระมัดระวังคนสูงขาวจะนำอุปสรรค ปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์ของความรักคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะได้เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงฉลองงานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานแสดงความยินดีค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ มีอุปสรรคมีปัญหาที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ คนทางไกลจะเดินทางมาหาค่ะ การเงินแม้จะมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ยังคงมีเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ การลงทุนจะประสบความสำเร็จ ระมัดระวัง อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการเดินทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ จะได้ข่าวจากคนทางไกล แล้วช่วงนี้คุณชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่มักจะได้เดินทางค่ะ ยังคงเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้วันที่ 1-10 เมษายน เกณฑ์การเงินจะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา โชคจะมาจากทางไกล และจะได้เงินก้อนเงินโบนัสเงินตกเบิกด้วยค่ะ การลงทุนก็จะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก แม้จะมีเรื่องไม่ดี แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังอุปสรรคปัญหา การโดนหลอกโดนหักหลัง หรือมีอุปสรรคปัญหากับหุ้นส่วนค่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดี สุขภาพช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเซ็นสัญญา การสอบ การแข่งขัน การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ โชคปังๆ รางวัลที่1จะมีเข้ามาในมือค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง จะมีคนนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังสิ่งที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ หากมีสิ่งใดที่ต้องเลือกจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่ว่าจะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวาจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะอยู่กับเกณฑ์การรอคอยรอคอยในบางสิ่งบางอย่างรอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไรการรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะหัวใจระมัดระวัง การพลัดพรากการจากลากับสิ่งที่รักมีปัญหาอุปสรรคเรื่องหัวใจศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลบุญบารมีที่คุณสร้างสมไว้กำลังจะตอบแทนกลับมาค่ะการเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปมีเกณฑ์การลงทุนการลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จคนอายุน้อยลูกบุตรบริวารทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลค่ะระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเงินเยอะแต่ก็ใช้เยอะการหมุนเวียนเกี่ยวกับการเงินระวังมีปัญหาด้วยค่ะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการบริวารอาจจะนำความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณค่ะคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารแม้จะนำอุปสรรคปัญหาให้ทุกข์ให้กลุ้มแต่อีกในหนึ่งเขาก็จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้เหมือนกันค่ะมีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าอาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินคุณกำลังจะได้สิ่งดีๆค่ะเพราะสิ่งนี้มันคือบ่วงชะตากรรมของคุณค่ะ หากคุณทำสิ่งที่ดีไว้สิ่งดีๆกำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นที่ผ่านมาจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลแต่ต่อจากนี้ทั้งโชคทั้งเงินจะมีเข้ามาแม้อาจจะติดขัดบ้างแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้เงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ก็ระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเป็นบางช่วงอาจจะมีติดขัดแต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้จะมีข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าเข้ามาด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่คนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์การพลัดพรากจากลาหรือความเจ็บปวดหัวใจในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จแต่บริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้เดินทางไกลสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆหากใครแต่งงานแล้วอาจจะมีการตั้งท้องมีบุตรมีข่าวดีกับบุตรกับบริวารค่ะคนสูงขาวจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะช่วงนี้มีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเทพจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค หากมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มขอพรจากองค์พระศิวะพระพิฆเนศแล้วคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อย ช่วงนี้เงินไม่ค่อยเข้ามือค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ ความห่วงความเป็นแม่ ช่วงนี้ว้าวุ่นใจค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีทุกขลาภนะคะ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวัง ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่านคิดมาก แต่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนสูงวัยค่ะ การงานแม้จะผ่านพ้นจะคลี่คลาย แม้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ยังคงมีอุปสรรคกับบริวารค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ยังคงเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง รุมเร้าเข้ามาต้องจัดการด้วยตัวเองเท่านั้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เกณฑ์ของความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ความรักยังเป็นได้ไม่ได้ดั่งใจที่ต้องการ ส่วนคนมีคู่อาจจะมีการตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้น แต่ก็ยังคงงงงแงงๆกับความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะมีอุปสรรคมีปัญหา อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนระมัดระวังการร่วมหุ้นลงทุนอาจจะมีอุปสรรคปัญหาค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แม้จะมีโชคเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เป็น ทุกขลาภแม้จะมีลาภแต่อาจจะมีอุบัติเหตุ แม้จะ อาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ หากคุณทำสิ่งที่ดีไว้ สิ่งที่ดีกำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำไม่ดีช่วงนี้ต้องชดใช้ค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินกู้ เงินตกเบิก เงินจากธนาคารค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน เงินตกเบิก การแลกเปลี่ยนเงินกู้ เงินก้อนจะมีเข้ามาค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ทำอยู่ อาจจะเป็นความลับก็ตามจะประสบความสำเร็จ การเจรจาในช่วงนี้จะมีผลที่ดีค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความ ยินดี หรืองานแต่งงานสิ่งที่ดีๆค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ จะได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกล ติดต่อคนทางไกล จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ การเงินจะมีเข้ามา เงินโชคจากทางไกล เงินก้อนเงินตกเบิกจะมีเข้ามาค่ะ ผู้ใหญ่จะประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้การเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินก้อนเงินตกเบิกก็จะมีเข้ามา แต่ในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักค่อนข้างอีลุงตุงนางรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า ระวังมือที่3ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ผู้ใหญ่การเจรจาจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ สรุปครบแล้วทั้ง7วัน หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมหาเดวีด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของราศีต่างๆ ประจำเดือน พฤษภาคมนะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ